สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวสกลละเบ๋อ By Norway อีกแล้วเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้สิพาลงทะเลจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปให้เด้อจ้าเด้อ บ่ค่อยได้ลงคลิปจ้า ทำงาน มื้อนี้แวะลงทะเลจ้ะ อากาศดี สิไปยามลอบกุ้งลอบปู สิได้อยู่บ่ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อ บรรยากาศดี มื้อนี้แดดออกจ้ะ แต่ว่าหนาวแล้วจ้า ติดลบแล้ว วันนี้อากาศติดลบ 1 จ้า อากาศเริ่มเย็นแล้ว สิมาเก็บลอบกุ้งลอบปูแล้วจ้า เบิดเวลาใส่แล้ว เอาบรรยากาศอยู่ทะเลมาฝากจ้า หน้าหนาวเข้ามาแล้ว จะมาเก็บลอบ หมดเวลาใส่แล้ว มันสิได้อยู่บ่ บรรยากาศมื้อนี้แดด มีแดดนิดๆนะคะ แต่ว่าอากาศก็ยังติดลบอยู่ มาลุ้นว่าสิได้อยู่บ่ โอ้โห ปูตัวใหญ่ เดี๋ยว ปูตัวใหญ่ โอ้โห พ่อปู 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 เบิ่งแน่ ว้าย กล้ามมันใหญ่ๆเลยจ้า เบิ่ง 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 ตัวใหญ่มาก โคตรพ่อเลยนี่นะ โคตรพ่อปูเลย <laughs> ตัวใหญ่คัก ตัวเล็กเราก็จะเอาคืนสู่ทะเล ทิ้งลงสู่ทะเลเหมือนเดิมจ้า ตัวเล็กเราจะไม่เอา จะเอาลงทะเลเหมือนเดิม เอาแต่ตัวใหญ่ๆ กล้ามใหญ่ๆ นี่ก็คืนสู่ทะเล ก็จะเหลืออยู่ตัวเดียวที่จะเอาจ้า นี่แหละ นี่ อุ้ย กล้ามใหญ่สะออนบ่จ้า นี่ตัวใหญ่ๆ เลย มารอบหลังนี้จะหมานไหม อ้า ปูอีก จ้า ได้ปูอีกแล้ว นี่เราก็จะเลือกเอาแต่ตัวที่มันจะมีไข่ ตัวมันหนักๆ หลังที่สาม มาลุ้นจะได้ปูหรือได้กุ้ง โอ้ย ได้แต่ปู โอ้ย เยอะเลย หลังที่สามได้ปูเยอะเลยจ้า โอ้โห เยอะเลย โอ้โห มีแต่ตัวใหญ่ ตัวเล็กมันเราก็ไม่เอาจ้า เราเอาแต่ตัวใหญ่ จ้า หลังที่สี่ หลังนี้จะได้ปูหรือได้กุ้ง อ๋อ ได้แต่ปู วันนี้ได้แต่ปู ได้แต่ปู แต่เราจะเอาแต่ตัวใหญ่ ตัวเล็กเราก็ปล่อยคืนสู่ทะเลเหมือนเดิมจ้า โอ๊ย ตัวเล็กเราก็เอาลงสู่ทะเลเหมือนเดิม เราจะดูว่าตัวที่มันมีไข่ ตัวไหนมันเบาเราก็ไม่เอา มาหลังที่ 5 ดิ จะได้กุ้งหรือได้ปู โอ้ มีแต่ปู หาบ้าละครับวะ โอ้ ได้แต่ปูจ้า ไม่ได้กุ้งเลย ได้แต่ปู ไม่ได้กุ้ง หลังนี้จะหมานไหม หลังนี้จะหมานไหม หมดเวลาใส่แล้ว มาเก็บคืนจ้า ได้แต่ปู
Krabbe, krabbe.
ครับเหรอ
Ja, krabbe, krabbe.
โอ้ย โอ้ มีแต่ปูจ้า เดี๋ยว โอ้ย ไหน มาติดเต็มครับ โอ้ มีแต่ปูจ้ะ แต่จะเลือกเอาแต่ตัวใหญ่หรือตัวมีไข่ ตัวไหนตัวเล็กก็จะทิ้งลงสู่ทะเลเหมือนเดิม ตัวเล็กก็ลงสู่ทะเล ปีหน้าค่อยเจอกันจ้า เหลือหลังสุดท้าย นู่นหลังสุดท้าย เต็มเรือเลยทีนี้นะ <laughs> เต็มเรือเลย หลังสุดท้ายจะหมานหรือเปล่า มาลุ้นกันจ้า นี่แหละจ้า การหาอยู่หากินหน้าหนาว อยู่ในต่างแดน หาไว้กินก่อนหิมะจะตกค่ะ อาหารทะเล หาอาหารทะเล หมานกุ้งหรือหมานปู โอ้ย หมานแต่ปูจ้ะ มีแต่ปู ได้ปู ตัวเล็กมันก็จะทิ้ง Stor eller små? นี่แหละจ้า ชีวิตในต่างแดนของสาวสกลก็ได้ พี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินแนวนี้ล่ะจ้า หน้าเห็ดก็เก็บเห็ด หน้าใส่ปูใส่กุ้งก็ใส่ปูใส่กุ้งจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามารับชมคลิปให้กำลังใจจ้า นี่แหละจ้า ชีวิตอยู่เมืองนอกก็ได้ หาอยู่หากินไว้หน้าหิมะตก มันลงทะเลบ่ได้ นี่แหละจ้ะ มาเก็บลอบ เฮ้ย <laughs> มาเก็บลอบ เบิดเวลาใส่แล้วจ้ะ มันหนาวแล้ว มันบ่มีแล้วกุ้งก็ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ นี่แหละ เลือกเอาแต่ตัวใหญ่มัน ขอบคุณหลายๆ จ้า บรรยากาศ บรรยากาศอยู่ทะเลจ้า นี่แหละชีวิตเมืองนอกก็ได้
Krabben din.